Dance, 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 dance. Just dance, just dance. Dance, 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 dance. Just dance, just dance. I just wanna dance. 유성이 비처럼 쏟아지는
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่องของ Fah Bejamgirl ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะมีความว่าอินคลิปกดสิวมาก แล้วก็ดูคลิปกดสิวกับแม่แบบเช้าเย็นเช้าเย็นก่อนนอนแล้วมีความว่าแบบมันคันไม้คันมือทุกคนเคยเป็นป่ะแล้วแบบก็มีไม้กดสิวส่วนตัวอันนึงนะคะ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ควรทำหรอกแต่ว่า เพื่อความสะใจก็เลยเอามากดนะคะทุกคนแล้วก็แบบเคลียร์สิวตรงบริเวณหน้าผากหรือว่าแก้มอะไรอย่างงี้ที่มันเป็นสิวอุดตันเนาะแล้วพอแบบเราแบบไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นก็เลยเป็นรอยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็แบบเออค่อยๆทาสกินแคร์ลดรอยกันไปตามท้องเรื่องนะคะ ก็เป็นปกติอยู่แล้วสำหรับวงจรคนเป็นสิวแล้วก็แบบชอบแคะแกะเกาอย่างฟ้านะคะ ซึ่งแบบไม่ควรทำตามมากๆ ปัญหาพวกรอยสิวนะคะ หรือว่าสิวที่กำลังขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาที่กวนใจสำหรับเพื่อนๆหลายๆ คนที่ต้องการที่จะแต่งหน้าแล้วก็ต้องการที่แบบให้ปกปิดดูเรียบเนียนแล้วก็ผิวดูสวยนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคส่วนตัวของตัวเองละกันนะคะ แล้วก็มาอัปเดตพวกเมคอัพต่างๆนะคะ ที่ช่วงนี้เนี่ยฟ้าใช้เนาะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่ลงสกินแคร์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ฟ้าก็จะเลือกทากันแดดค่ะทุกคน ซึ่งแบบอยากได้เนื้อกันแดดที่มันช่วยป้องกันแดดได้ดี และที่สำคัญก็คือเป็น primer ทำให้แบบ makeup base ติดทนด้วย ฟ้าก็จะเลือกเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น MAC Lightful C Coral Glass Tinted Primer เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ สี่บวกนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีความว่าเป็นบำรุง แล้วก็เป็นกันแดดแล้วก็ primer ในตัวเดียวกันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใส ผิวดู glow แล้วก็ที่สำคัญคือเมคอัพติดทนด้วย ก็ทาไปให้ทั่วใบหน้าเลย เรียบร้อยหลังจากลงกันแดดนะคะ มาต่อที่งานผิวนะคะ ช่วงนี้เนี่ยฟ้าก็เลือกเป็น cushion เนาะซึ่งช่วงนี้ก็จะใช้เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้เพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นนะคะ ใช้เป็นสีชมพูนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าเราจะเป็นสิวอะไรอย่างงี้เนาะการที่แบบผิวดูธรรมชาติอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบดูแล้วมัน fresh กว่าอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็แบบใช้เป็นตัวสีเขียวที่เป็นแบบ matte นะคะ มันก็คุมมันแล้วก็แบบดีในระดับหนึ่งนะคะ แต่พอช่วงนี้เนี่ยแบบเน้นผิว glow อะไรอย่างเงี้ยก็จะแนะนำเป็นตัวสีชมพูมากกว่า ซึ่งความติดทนเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงนะคะ คือเขาติดทนแบบพอๆกันเลย แต่ว่าแค่ให้ finish ที่มันต่างกันแค่นั้นเอง เวลาเราจุ่ม cushion มานะคะ เทคนิคของฟ้าก็คือแบบจะไปแบบไล่ระดับจากกรอบหน้าก่อนแล้วค่อยๆไล่เข้ามาข้างในนะคะ เหมือน shading ไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยเออ อันนี้ความรู้สึกตัวเองนะ ไม่รู้เทคนิคมาจากไหนเหมือนกันแต่แบบสังเกตเองก็คือ ค่อยๆ tap เข้ามาข้างในคือข้างหน้าหน้าแก้มอะมันควรจะแบบบางเบามันจะได้ดูแบบเออธรรมชาติแบบแอบแบบไม่แต่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแม่ get ไหมเออ เนี่ยค่ะ ผิวที่ได้ตอนนี้ก็คือ glow ไม่ไหวแม่นึกว่าแบบดื่มน้ำวันละแปดลิตรอะไรอย่างนี้สำหรับรอยสิวเพิ่มเติมนะคะ ก็จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ วันนี้ก็เลือกเป็นของถูกและดีนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันคือตัวนี้เลย Maybelline New York Fit Me นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ในตระกูลของ Fit Me เนาะซึ่งขอเท้าความเลยละกันเขาขอเมาท์นิดนึงนะคะเผื่อมีสปอนเซอร์เข้านะคะ ก็คือฟ้าเนี่ยชอบผลิตภัณฑ์ของ Fit Me มากไม่ว่าจะเป็นคอนซีลเลอร์ foundation หรือว่าแป้งคือแบบมันให้ผิวที่ดูธรรมชาติมากเลยนะคะ ยิ่งแบบถ้าสมมติแบบมีสิวน้อยลงกว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ย คือทาแล้วแบบมันดูแบบ มันฉ่ำมันสวยมันมันดูธรรมชาติไปหมดอะแม่ แล้วถามว่าปกปิดดีไหมคือปกปิดดีนะคะระดับปานกลางถึงมากเลย แล้วก็สามารถ buildable ได้และที่สำคัญ ราคาเป็นมิตรมากนะคะ เหมาะทั้งสำหรับนักศึกษานะคะ น้องๆนักศึกษานักเรียนหรือว่าแบบไม่ว่าจะเป็นอ่ะวัยทำงานจบใหม่อย่างฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะราคาก็คือประหยัดนะคะ และประสิทธิภาพก็คือคุ้มค่าเกินราคามากนะคะ สีที่ฟ้าใช้นะคะคอนซีลเลอร์จะเป็นสี medium นะคะเบอร์ ยี่สิบห้า ถ้าสมมติปกปิดรอยสิวอะไรอย่างงี้เนาะก็เลือกปกปิดนะคะคอนซีลเลอร์ที่แบบมีสีผิวที่พอดีกับผิวนะคะ หรือว่าสีแบบ drop กับผิวนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบด้วยความที่พวกรอยสิวเนี่ยมันเปรียบกับพวกแบบ uneven skin น่ะ คือหมายถึงว่าสีผิวที่มันไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย การที่แบบเราลงให้มันสว่างเกินไปมันทำให้ยิ่งไปเน้นรอยสิวตรงนั้นนะคะ ดังนั้นน่ะควรเลือกสีคอนซีลเลอร์ที่แบบพอดีผิวหรือว่าต่ำกว่าสีผิวก็จะดีกว่านะคะ แล้วมันทำให้แบบการปกปิดอะโอเคยิ่งกว่า อืม ตรงนี้มั้ง ส่วนตรงอื่นถ้าแบบเป็นรอยบางๆ ก็คือจะไม่ลงเพิ่มแล้วนะคะ เพราะรู้สึกว่าแบบเออปิดปิดให้มันแบบพอเป็นพิธีก็พอ แล้วก็จะใช้นิ้วมือนะคะ ในการกดคอนซีลเลอร์ tap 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 ลงไปเลย อืม โอเคเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวงานผิวนะคะ ก็คือ ลงจัดหนักจัดเต็มมาก แต่ว่าผิวที่ได้ก็คือแบบเออยังดูธรรมชาติอยู่นะนิดนึงเออถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบผิวไม่ได้มันมากอาจจะ skip ไปที่ขั้นตอนถัดไปเลยนะคะ แต่สำหรับฟ้าเนี่ยเป็นคนที่ผิวมันเนาะก็จะเอ่อขอเซตแป้งนิดนึงนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีความว่าไปเสพแบบการตลาดเยอะนิดนึงอะแม่ แล้วก็เลยไปหยิบตัวนี้นะคะ มาใช้ซึ่งเป็นของถูกและดีนะคะ และสามารถหาซื้อได้ง่าย ๆนะคะ ก็คือแป้งฝุ่นตัวนี้เลยนะคะทีเดน เป็น Pond's Magic Powder นะคะ ตัวนี้เป็น บี บี Powder นะคะ ที่ดังมากทั้งในจีนแล้วก็เกาหลีเนาะ ก็จะลงไปที่มือแล้วก็ใช้แปรงในการลงนะคะ ลงแป้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะมา contour แล้วก็ shading กันนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะฟ้าก็จะใช้เป็นตัวนี้เลย Eglips นะคะ Slim Fit Shading นะคะ สีเบอร์สองนะคะ Sand Slim Fit คือสีของเขาอะมันแบบมีความเป็นน้ำตาลที่แบบธรรมชาติอะเหมือนแบบว่า มันไม่ได้เข้มมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยเนื้อมันดีแล้วก็แบบ formula ที่เขาใช้คือมันแบบโอเคมากนะคะ ก็แบบไม่อุดตันด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมา shading กัน Shading กรอบหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมา contour จมูกกันนะคะ ก็ใช้เป็นตัวเดิมนั่นแหละ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันเลยนะคะ ก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ ยี่ห้อมีนะคะ ซิก ดี Slim Brow สีมอคค่านะคะ โครงมันก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ตัวปลายดินสอนะคะ แบบค่อยๆเกลี่ยไปให้มันดู blend ๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฟ้าจะลงเป็นแบบฝุ่นนะคะ แบบถมไปในช่วงที่แบบว่ามันยังว่างๆอยู่นะคะ จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ palette ที่แบบตลอดกาลและตลอดไปนะคะของ Wet n Wild นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Ultimate Brow Kit เป็นสีที่เป็น palette ที่แบบใช้มานับไม่ถ้วนแล้วนะคะ แล้วก็ชอบมากคือซื้อกับแม่แบบซื้อตุนเยอะมาก แต่ว่าช่วงนี้คือแบบเริ่มหาซื้อยากแล้วอะ ก็เลยแบบ เครียดอยู่ว่าจะทำยังไงดี จะไปหาซื้อจากที่ไหน จากนั้นนะคะก็จะใช้แบบ spoolie นะคะ แบบ blend ไปเลย ประมาณนี้นะคะสำหรับคิ้ว ด้วยความเยอะนะคะ ก็คือยังไม่เสร็จสิ้นก็จะใช้เป็นเอ่อมาสคาร่าคิ้วนะคะ ในการ setting คิ้วก็จะใช้เป็นตัวนี้เลย โฟร์ ยู ทู Brow Coat นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Brow Coat แบบเจลใสๆอย่างนี้เนาะ ที่ช่วยให้แบบขนคิ้วมันตั้งนะคะ โอเคเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการลงแบบ Shadow นะคะ ก็จะลงนิดๆหน่อยๆนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือตามันบวมอยู่นะคะ ก็ไม่กล้าลง Eye Shadow เยอะ ก็จะเป็นแบบเน้นไปทางสีธรรมชาติแล้วกันนะคะ วันนี้เลือกเป็น Charlotte Tilbury นะคะ Palette Pillow Talk สีที่เลือกใช้ก็จะเป็น สีนี้นะคะ ลงแค่นี้พอนะคะ ให้แบบ มีสีแบบมี shadow เฉยๆนะคะ เป็นธรรมชาติ แล้วก็เดี๋ยวมาดัดขนตาแบบมาสคาร่ากันเลยค่ะ มาสคาร่าที่เลือกใช้วันนี้นะคะ ก็จะเลือกเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แต่งตาเยอะเนาะ ก็อยากให้แบบมันดูธรรมชาตินะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้เลย ถูกและดีในตำนาน Maybelline Hyper Curl Waterproof นะคะ นี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้เลย ปัดไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงแก้มกันนะคะ ซึ่งบลัชที่ฟ้าใช้วันนี้นะคะ ก็จะเลือกใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ Clinique Cheek Pop นะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นเบอร์สิบนะคะ สี Fig Pop นะคะ เขาก็จะให้ความแบบอมชมพูอมส้มนะคะ คือสีที่ออกมาคือมันสวยมาก แล้วแบบเนื้อจะให้ดูข้างในนะคะ คือเขาไม่ได้มีความเป็น matte ขนาดนั้นนะคะ คือเขาจะมีความแบบวาวๆอยู่ เวลาเราแต่งก็คือแบบมันไม่ได้ไปเน้นรูขุมขนมากจนเกินไปนะคะ แต่ว่ายังให้ผิวที่แบบ คือแก้มมันระเรื่อแล้วก็แบบวาวๆอะไรอย่างเงี้ย สีนี้คือแบบเลิศมากแล้วก็เหมาะกับ undertone แบบคนไทยมากก็คือสีออกเหลืองๆหน่อยเนาะ คือฟ้าว่าแบบสี Fig Pop อะมันน่าจะเข้ากับแบบคนทั้งผิวเหลืองแล้วก็ผิวอมชมพูเลยนะคะ เพราะว่าเขามีเม็ดสีที่แบบมีทั้งชมพูมีทั้งส้มอะไรอย่างงี้เนาะ เวลาทาแล้วแบบมันมันขับผิวแบบสวยดีอะเออ ลงแก้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะไปทาปากนะคะ ก็ขอใช้เป็น finishing powder ก่อนนะคะ เพราะว่าอยากจะให้แบบผิวอะมันดู glow แล้วก็ดูสุขภาพดีนะคะ ฟ้าก็จะเลือกเป็นตัวนี้เลยนะคะด้าน เป็น Hourglass นะคะ Ambient Lighting Powder นะคะ แล้วก็จะเลือกปัดในบริเวณที่แบบเราอยากให้ดูเล่นแสงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณหน้าผากนะคะ นี่นะคะ มันก็จะแบบให้ผิวที่แบบ เฮ้ยดูเป็นเป็นฟิลเตอร์แล้วก็วาว แล้วก็ดูสุขภาพดีขึ้นไปอีกนะคะ คือเป็น item ที่แบบ must have เลยนะคะ แล้วก็คิดว่าแบบจะไปซื้อสีอื่นมาใช้อีก เพราะว่าแบบชอบ เวลาเราแต่งหน้าเสร็จคือมันเหมือนแบบ complete look อะไรอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลงปากกันนะคะ ก็มีความที่แบบส้มกว่า แล้วก็เป็นเนื้อแบบฉ่ำๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ยคือติดทนมากนะคะ แล้วแบบสมราคามากนะคะ คือชอบตัวนี้มากแบบแนะนำเพื่อนหลายคนแบบไปซื้อตามเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย เห็นปะ พอเราทาแล้วแบบปากมันดูแบบอวบอิ่มเหมือนแบบเติมฟิลเลอร์เลยอะ อันนี้นะคะก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นการแต่งหน้ากลบสิวฉบับของฟ้านะคะ ก็จะให้ผิวที่ดูแบบเรียบเนียนดูแบบว่าดูกระจ่างใสนะคะ และที่สำคัญก็คือยังมีความวาวอยู่ดูเป็นผิวอยู่นะคะ แล้วก็แบบเป็นลุคที่แบบมันสามารถแต่งได้เป็น everyday look เลย แล้วก็ไม่ดูจืดขนาดนั้น แล้วก็ถ้าแบบเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ลุคมันแบบ intense มากขึ้น ก็อาจจะเติมตาเติมปากหรือว่าเปลี่ยนสีแก้มอะไรอย่างงี้ ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลุคนี้ก็จะเป็น everyday ใสๆเลย เดี๋ยวขอไปจัดการหัวสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดู finish กันเลยค่ะ
Dance, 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 dance. Just dance, just dance. Dance, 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 dance. Just dance, just dance. I just wanna dance. 유성이 비처럼 쏟아지는.
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ฟ้าด้วยนะคะ ถ้าเป็นยังไงเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ฟ้าไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย